สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้เรามาเรียนกันต่อสำหรับ การจดทะเบียนสิทธิบัตรนะครับสิทธิบัตรคราวที่แล้วเราเรียนไปถึงการประดิษฐ์ขึ้นใหม่ตามมาตรา 5 นะครับสิ่งประดิษฐ์ที่จะขอรับสิทธิบัตรได้ตามมาตรา 5 เนี่ยต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีองค์ประกอบ 3 ประการนี้ย้อนไปทบทวนนะครับคือ 1 เป็นการประดิษฐ์ขึ้นใหม่ 2 มีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นและก็ 3 สามารถประยุกต์ในทางอุตสาหกรรมได้นะครับการประดิษฐ์ขึ้นใหม่ไปดูมาตรา 6 นะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาขึ้นถึงเรื่องการ ประดิษฐ์ที่มีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น นะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับต้องครบองค์ประกอบทั้ง 3 ประการนะครับขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นเนี่ย เป็นส่วนสำคัญของการขอจดทะเบียนสิทธิบัตรนะครับขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นนักศึกษาลองเปิดตัวบทนะครับตัวบทมาตรา 7นะครับการประดิษฐ์ที่มีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นได้แก่การประดิษฐ์ที่ไม่เป็นที่ประจักษ์ได้โดยง่าย แก่บุคคลที่มีความชำนาญในระดับสามัญสำหรับงาน ประเภทนั้นนะครับทีนี้เรา มาดูบทนิยามมาตรา 7 แล้วเนี่ยว่าการประดิษฐ์ขั้นที่มีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นน่ะได้แก่การประดิษฐ์ที่ไม่เป็นที่ประจักษ์โดยง่ายแก่บุคคลที่มีความชำนาญ ในระดับสามัญสำหรับงานประเภทนั้น จากคำนิยามดังกล่าวเนี่ย ในเชิงการประดิษฐ์คิดค้นเนี่ยเราไม่ใช่ เพียงการใช้ฝีมือธรรมดานะครับกฎหมายคุ้มครองสิทธิบัตรการประดิษฐ์ต้องไม่ใช่การประดิษฐ์ หรือออกแบบผลิตภัณฑ์ที่กรรมวิธีง่ายจนเกินไปทำให้สามารถใครก็ทำได้อันนั้นไม่ใช่นะครับคำว่าไม่เป็นที่ประจักษ์โดยง่ายหมายความว่า ต้องไม่สามารถคิดค้นได้โดยง่ายนะครับไม่ใช่คิดปั๊บแล้วก็เกิดผลทันทีเอามาจดสิทธิบัตรอันนี้ไม่ใช่นะครับยกตัวอย่างเช่น เราเอายางลบมาแปะอยู่ท้ายดินสอเป็นยางลบติดดินสอมาจดสิทธิบัตรอันนี้ไม่ถือว่าเป็นขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นหรือเอาปากกาน้ำเงินมารวมกับปากกาแดงมาผูกเอาหนังกระติกหนังยางผูกกันแล้วบอกว่านี่คือจดสิทธิบัตรฉันคิดมาได้เองอันนี้ไม่ถือว่าเป็นขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นมันต้องมีกลไกมีรายละเอียดความซับซ้อนที่มากกว่านั้นนะครับ คำว่าการเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบจากวัตถุธรรมชาติมาใช้เป็น วัตถุ พลาสติกก็ไม่ถือว่าเป็นการขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นต้องดูจากบุคคลที่มีความรู้ความชำนาญสำหรับงานประเภทนั้น การที่บุคคลที่มีความรู้ความชำนาญสำหรับงานประเภทนั้นเราต้องดูว่าสิ่งประดิษฐ์นั้นเนี่ยมันอยู่ ในลักษณะของผลิตภัณฑ์หรือสินค้าประเภทอะไร ยกตัวอย่างเช่น ในกลุ่มของผู้ประดิษฐ์ เลนส์แว่นตา เขาสามารถเอาเลนส์สายตาสั้นกับสายตายาวเนี่ยมารวมกันอยู่ในแว่นตาอันเดียวกัน อันนี้ถือว่ามีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นนะครับ เพราะคนทุกคนไม่สามารถเอาเลนส์2เลนส์มารวมใน แว่นตาอันเดียวกันได้นะแต่ถ้าเกิดบอกว่าเอายางลบมารวมกับดินสอเอามาแปะ ท้าย ดินสอ อันนั้นไม่ถือว่าขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นเพราะใครๆก็ทำได้นะครับอันนี้คือแยกให้เห็นตัวอย่างว่าขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับการที่เอาเลนส์แว่นตาสายตาสั้นกับสายตายาวมารวมอยู่ในอันเดียวกันแล้วคนทั้งสายตาสั้นและสายตายาวเนี่ยอย่างคนสูงอายุ40ขึ้นไปเนี่ยเดิมสายตาสั้นตอนเด็กๆพออายุ40ขึ้นไปอาจจะมีสายตายาวเขาจึงเกิดเป็นเลนส์ที่เรียกว่าเลนส์ progressive นะครับซึ่งมีราคาแพงมากนะครับแพงกว่าเลนส์สายตาธรรมดาอันนี้แหละคือสิทธิบัตรที่มีการคิดค้นขึ้นมานะครับ สิ่งที่เป็นขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นเนี่ย เราจะต้องดูจากประโยชน์ใช้สอยนะครับประกอบกับลักษณะของการทำงานของ ผลิตภัณฑ์นั้นๆนะหลักเกณฑ์ที่พอสรุปได้ว่ามีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น พอสรุปได้ดังนี้นะครับ 1 คือการประดิษฐ์นั้นทำให้ผลแตกต่างไปจากเดิมโดยไม่เป็นที่คาดหวังมาก่อน 2 แก้ไขปัญหาที่ไม่มีผู้ใดแก้ไขมาได้อย่างช้านาน 3 ประสบความสำเร็จในทางการค้านะครับนี่คือหลักเกณฑ์3ประการยกตัวอย่างเช่น ไม่เคยมีใครคิดมาก่อนว่า เลนส์สายตาสั้นกับสายตายาวจะเอามารวมกันได้ <coughs> แล้ว2ก็คือว่าสามารถแก้ไขปัญหาสำหรับคนที่บางคนที่สายตาสั้นและสายตายาวเนี่ยบางคนต้องถอดแว่น อันนี้แก้ไขปัญหาเลยไม่ต้องถอดแว่นสายตาสั้นเวลาอ่านหนังสือหรือไม่ต้องใส่แว่นสายตายาวเวลามองไกลๆอย่างนี้พอมารวมอยู่ในแว่นตา คันเดียวกันแล้วเนี่ยสามารถมองได้ทั้งใกล้และไกล แล้วก็ประสบความสำเร็จในการทางการค้าก็คือแพร่หลายสามารถเอามาประยุกต์ เป็นสินค้าได้นะครับอันนี้คือขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น เรามาดูแนวคำวินิจฉัยของศาลฎีกานะครับที่เกี่ยวกับขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นฎีกาที่ 5631/2536 นะครับ 5631/36 5631/2536 เนี่ยเขา ประดิษฐ์ ผลิตภัณฑ์ลูกตะกร้อพลาสติกเราเคยเห็นใช่ไหมแต่ก่อนมีตะกร้อหวาย แล้วก็ เขาก็คิดจากหวายเปลี่ยนเป็นพลาสติก ตะกร้อพลาสติกเนี่ยมีลักษณะคือเบากว่าตะกร้อหวายตะกร้อหวายนี่หนักมากเวลาคนที่เตะตะกร้อเนี่ยจะรู้นะลักษณะโครงสร้างไม่แตกต่างกันเลยและการสาน อะไรก็แล้วแต่นะแต่ผลที่แตกต่างคือตะกร้อพลาสติกสามารถ รับน้ำหนัก แล้วก็รักษาขนาดมีความยืดหยุ่นมีความเด้งที่คงตัวกว่าตะกร้อหวาย ถ้าเกิดสมมุติตะกร้อหวายที่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยพอเปียกน้ำเนี่ย มันก็จะไม่คงตัวมันความหนักมันก็จะเพิ่มมากขึ้นแต่ตะกร้อพลาสติกเนี่ยไม่ได้มีคุณลักษณะแบบนั้นไม่ว่าโดนน้ำแค่ไหนน้ำหนักก็จะคงที่ เขาก็ไปขอจดทะเบียน สิทธิบัตร ศาลฎีกาก็วินิจฉัยอันนี้น่าสนใจศาลฎีกาว่าวินิจฉัยว่ามันเปลี่ยนวัสดุจาก หวายมาเป็นพลาสติกเท่านั้นผลที่เกิดขึ้นแตกต่างจากสิ่งที่ แม้ว่ามันจะจดทะเบียนแม้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงจากพลาสติกมาเป็นหวายนะในส่วน ของศาลฎีกาที่มีผู้คัดค้านเขาบอกว่ามันแค่เปลี่ยนวัสดุ นะ ศาลฎีกาก็ให้เหตุผลว่าการเปลี่ยนวัสดุนั้นเนี่ย มันเปลี่ยนแล้วมันมีความแตกต่างไปอย่างมาก คือ เปลี่ยนแล้วถ้าเปลี่ยนแล้วเหมือนเดิมอันนี้ไม่ถือว่ามีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นแต่อันนี้มันเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันเกิดความแตกต่างอย่างมากคือเปลี่ยนแล้วมันทำให้แม้กระทั่งการรับน้ำหนักยังเปลี่ยนไปด้วยมันไม่ใช่ลำพังเปลี่ยนแค่วัสดุแต่มันเปลี่ยนองค์ประกอบ ต่างๆของลูกตะกร้อ โดยเฉพาะน้ำหนักและการอุ้มน้ำระหว่างหวายกับพลาสติก อันนี้ถือว่าคนที่คิดเนี่ยไม่เป็นที่ประจักษ์ได้โดยง่ายจึงมีลักษณะของขั้นการประดิษฐ์ ที่สูงขึ้นสามารถจดทะเบียนขอรับ สิทธิบัตรได้ ฎีกาต่อไปฎีกาที่ 1331/2555 1331/55 เขา ประดิษฐ์ ปั้นจั่นปั้นจั่นเคลื่อนที่เร็วนะ ปั้นจั่นเคลื่อนที่เร็วเนี่ย ปั้นจั่นเนี่ยเขาไว้ขุดเจาะ น้ำบาดาลนะ ก็ต้องมีแรงกระแทกมีเสาเข็มทีนี้ปั้นจั่นเนี่ยเนื่องจากมันมีลักษณะโครงสร้างที่ใหญ่มากคนนี้เขาก็ไปคิดว่าทำยังไงให้เกิดความสะดวกในการทำปั้นจั่นแล้วก็มาต่อกับรถขุดเจาะน้ำบาดาล แบบเดิมเนี่ยมีความล่าช้าปั้นจั่นเดิมเนี่ยมีความล่าช้าในการเคลื่อนย้ายการประกอบแต่ละที การ ย้ายหมุดมีปัญหาเรื่องความแข็งแรง ทำให้ เกิดการล่าช้าในการทำงาน แล้วก็การเคลื่อนย้ายก็เป็นอุปสรรคแล้วก็ปัญหาต้นทุนสูงขึ้น พอเขาคิดปั้นจั่นที่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วแล้วก็ไม่ต้องรื้อปั้นจั่นไปประกอบใหม่ ปั้นจั่นเคลื่อนที่เร็วของจำเลยจึงมีลักษณะการทำงานและผลที่ได้รับมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า ปั้นจั่นที่ตอกเสาเข็มแบบเดิมปั้นจั่นเคลื่อนที่เร็วของจำเลยไม่มี บุคคลใดทำขึ้นมาก่อน และไม่สามารถคิดหรือทำได้โดยง่ายโดยบุคคลที่มีความชำนาญในระดับสามัญจึงเป็นการประดิษฐ์ขึ้นใหม่และมีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นจึงสามารถจดทะเบียนรับสิทธิบัตรได้นะครับ ฎีกาที่ 4131/2536 4131/36 ฎีกาที่ 4131/2536 เนี่ยอันนี้เขาประดิษฐ์เครื่องกรองน้ำนะ เครื่องกรองน้ำเนี่ยชนิดใช้สารกรองที่ ไม่ปรากฏว่า มีสารกรองแบบเดิมๆที่เคยใช้มาก่อน นะ แล้วก็ เพียงแต่เขาเปลี่ยนสารกรองน้ำจากสารกรองน้ำแบบเดิมสมมุติไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าสารอะไรนะสมมุติสารกรองน้ำแบบเดิมใช้เป็นทราย เขาก็เปลี่ยนมาจากทรายก็เป็นสารเคมีชนิดหนึ่งเอามาใส่ในเครื่องกรองน้ำแค่นั้นเองนะแล้วก็กรองน้ำมา กรองน้ำออกมาเขาก็ไปขอจดทะเบียนรับสิทธิบัตรศาลฎีกาบอกว่าไอ้การถอดไอ้วัสดุที่มันเป็นสารกรองน้ำเนี่ยจากแบบหนึ่งมาใส่อีกแบบหนึ่งแล้วใส่อยู่ในเครื่องกรองชนิดเดิมผลเหมือนเดิม นะ แล้วก็น้ำก็ออกมาไม่ได้แตกต่างกันก็คือเป็นน้ำบริสุทธิ์นั่นแหละนะ เช่นนี้เนี่ยไม่อาจแก้ไข ข้อขัดข้องของเครื่องกรองน้ำที่ปรากฏอยู่แล้วปรากฏอยู่เดิมมันก็ยังเป็นเครื่องกรองน้ำอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะ จึงไม่เพียงพอที่จะถือว่าประจักษ์ได้โดยง่าย ต่อบุคคลที่มีความชำนาญในระดับสามัญของงานประเภทนั้น ไม่ถือว่ามีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเครื่องสมมุติเราคิดว่ามีเครื่องกรองน้ำเราบอกว่าไส้กรองมันแพงเราไปทำไส้กรองใหม่แล้วไปขอจดสิทธิบัตรอันนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องมีกระบวนการผลิตอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นนะครับต่อไปฎีกาที่ 7377/2538 7377/38 นะครับ อันนี้เขา ประดิษฐ์ม่านบังตาเหล็กยืด เคยเห็นไหมพวกร้านค้าเนี่ยเขาจะมีเหล็กที่รูดเวลาปิดเปิด ร้าน อันนี้เขาก็ทำเหมือนกันนะแล้วก็ทำลักษณะเดียวกัน กับม่านที่มันเคยมีอยู่แล้ว เพียงแต่สิ่งที่แตกต่างเขาคือมีมุมของม่านบังตา ศาลฎีกาใช้คำว่าม่านบังตาเนี่ยเวลาลูดออกมาแล้วเนี่ย อันเนี้ยเวลาถึงปลายเนี่ยมันสามารถหักมุมไปเก็บซ่อนไว้ได้ เฉพาะส่วนปลายเท่านั้น ศาลฎีกาบอกว่าไอ้ส่วนปลายของม่านที่ขอรับสิทธิบัตรมีเพียงแค่หักมุมได้เท่านั้นเองไม่ปรากฏว่าใช้งานดีกว่าม่านเดิมๆอย่างไรย่อมไม่ใช่การประดิษฐ์ที่มีขั้นตอนการประดิษฐ์ที่ สูงขึ้นจึงจดทะเบียนขอรับ สิทธิบัตร ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ ขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นสำหรับสิทธิบัตรประเภทต่างๆให้นักศึกษาคิด เพื่อจะให้จำได้อย่างนี้ว่าถ้าคิดว่าคนทั่วๆไปเนี่ยยังสามารถทำได้ยังสามารถคิดได้เช่น เอาปากกาแดงกับปากกาน้ำเงินมารวมกันแล้วเอาหนังยางผูก อันนี้คิดมาแล้วเนี่ยมันน่าจะใช้ได้ทั้งปากกาอันนี้ไม่ใช่ใช้ได้ทั้งปากกาแดงและปากกาน้ำเงินอันนี้ไม่ถือว่าขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นแต่อะไรที่มันเป็นกลไกที่ซับซ้อนกว่านั้น นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบของผลิตภัณฑ์เดิมอย่างเมื่อกี้เนี่ยเครื่องกรองน้ำเนี่ยไอ้ถอดจากไส้กรองแบบเดิมเปลี่ยนไส้กรองแบบใหม่เนี่ยก็ไม่ถือว่าขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น ถ้าคิดอย่างนี้สิอันนี้เราไม่รู้มีคนคิดว่าเครื่องกรองน้ำที่ไม่ต้องมีไส้กรองเลยนะเอาน้ำผ่านเครื่องนี้ไปออกมาเป็นน้ำสะอาดได้เลยอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นนะครับอันนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะจบในหัวข้อของสิทธิบัตรนะมาตรา 5 วงเล็บ 2 เรื่องขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยมีคำถามก็พิมพ์ส่งมาได้ในไลน์เลยนะครับถ้ามีโอกาสจะได้ตอบให้นะครับวันนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ